ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 3 ราศีชี้ชัด การเงินพุ่ง รวยกระหึ่มรับทรัพย์ หมอไว้ชี้ชัด 3 ราศี เงินพุ่ง รวยกระหึ่มรับทรัพย์ฉ่ำส่งท้ายปี 2567 ดูดวงวันนี้ เพราะว่าดวงมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้เหล่าสายมูไม่พลาดที่จะเช็คดวง ซึ่งล่าสุดนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างหมอไว้เปิดดวง หรือหมอดูโอปป้า ได้ทำนายดวง3ราศีที่ผ่านมาช่วงชีวิตตกต่ำ ดวงรับทรัพย์ช่ำ การเงินพุ่ง รวยกระหึ่ม ดวงได้เงินก้อนใหญ่ โชคหล่นทับลาภลอย ได้รางวัลใหญ่ส่งท้ายปี ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีเมษ การเงินพุ่ง รวยกระหึ่ม จัดระเบียบความสัมพันธ์ คนไม่ดีจะออกไปเอง ที่ผ่านมาไม่เห็นค่า เร็วนี้คิวยาวแน่ 2. ชาวราศีธนู ผ่านช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตไปแล้ว การเงินพุ่ง ได้รางวัลใหญ่ส่งท้ายปี ดวงได้งานใหญ่ มีข่าวดี คนนำเงินมาให้ 3. ชาวราศีกันย์ ดวงได้เงินก้อนใหญ่ โชคหล่นทับลาภลอย คนโสดช่วงนี้จะมีเด็กมาติดค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ